วันนี้จะพาท่านมาที่วัดนาคปก ตั้งอยู่บนถนนเทิดไทยเขตภาษีเจริญกทมนะครับ เป็นวัดสวยอีกวัดหนึ่งที่ท่านจะต้องแวะมาเยี่ยมชม เดี๋ยวเราจะพาท่านไปที่พระอุโบสถหลังเก่า ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย มีลักษณะโค้งแอ่นคล้ายท้องเรือสำเภาจีน โดยเจ้าสัวพุกหรือพระบริบูรณ์ธนากรเป็นผู้บูรณะซ่อมแซมวัดนี้นะครับ เราจะพาท่านเข้าไปกราบสักการะพระประธาน หลวงพ่อเจ้าสัว พระพุทธรูปโลหะสำริดปางมารวิชัย มีพระพักตร์และสัดส่วนงดงามยิ่งนัก แล้วจะพาท่านมาลอดใต้พระอุโบสถโบราณหลังนี้ เพื่อล้างอาถรรพ์ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากชีวิต รวมทั้งเสริมความเป็นสิริมงคลบารมี แคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บ พบเจอแต่ความโชคดีในด้านต่างๆ โดยเชื่อว่าเมื่อผ่านเข้าสู่ประตูพระอุโบสถเจ้าสัว จะพบเจอสิ่งที่ดีๆ เมื่อเข้ามาแล้วจะเดินวน3รอบตามเข็มนาฬิกา ด้านในจะมีรูปนิมิตโบราณ รอยพระพุทธบาทจำลอง และก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ รวมทั้งพระพุทธรูปเพื่อกราบขอพร ต่อจากนั้นเราจะพาท่านไปกราบสักการะพระนาคปรกนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้า ก็จะมีพระพุทธรูปให้เรากราบไหว้สักการะเพื่อขอพรกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปด้านใน ซึ่งพระอุโบสถหลังนี้ประดิษฐานพระนาคปรก ที่ถือได้ว่าเป็นพระนาคปรกแห่งเดียวที่ องค์พระพุทธรูปเป็นปางมารวิชัยสำริด ซึ่งโดยทั่วไปจะเป็นพระพุทธรูปปางนั่งสมาธิ และถือว่าเป็นพระนาคปรกที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร พระนาคปกเป็นพระพุทธรูปประทับนั่งภายในวงกฏพญานาคราช มุจลิน เจ็ดเศียร ขนดกายม้วนขึ้นซ้อนกัน4ชั้น ซึ่ง พระนาคปกเปรียบเสมือนพญานาคได้แผ่พังพานปกป้องคุ้มครองเจ้าชะตาให้พ้นทุกข์ และภัยพิบัติต่างๆ และยังมีความเชื่อว่า พระปางนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ทางเมตตาอีกด้วย อีกหนึ่งจุดที่เราจะห้ามพลาดเลยนะครับ ก็คือวิหารหลวงพ่อโต ซึ่งประดิษฐานหลวงพ่อโต และหลวงพ่อใหญ่ พระพุทธรูปสองพี่น้องที่สร้างในยุครัตนโกสินทร์โดยหลวงปู่ชูคงชูนามเจ้าอาวาสในยุคนั้น เพื่อขอโชคลาภการงาน แล้วก็สวดถอนสิ่งอัปมงคลออกจากตน หากใครโดนเวทมนต์ดำคุณไสย วิธีการขอพรก็คือกระซิบที่ข้างหูหลวงพ่อโต โดยผู้หญิงกระซิบด้านซ้าย ผู้ชายกระซิบด้านขวา ส่วนการปิดทองนั้นเราจะปิดทองด้านข้างหน้าผากของหลวงพ่อโตคือหลวงพ่อโตนี่คือองค์หน้านะครับ แล้วก็หัวเข่าซ้ายขวาแล้วก็กลางหลังนะครับ ส่วนหลวงพ่อใหญ่นั้นเราปิดทองที่ฝ่ามือของหลวงพ่อใหญ่นะครับ วันนี้เราก็พาท่านมาเที่ยวครบ 3 จุดของวัดนาคปรกนะครับ หากมีเวลาว่างก็ไปเที่ยวกันได้นะครับ ที่วัดนาคปรกเขตภาษีเจริญนะครับ